ท่านโจ๊กบอกว่าจำคลิปหนึ่งที่ครูสมชายบอกขบวนที่กำแพงเป็นขบวนส่งเสด็จ พระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งสู่สู่ สู่สวงสวรรค์เป็นจริงครับเพราะพระมหากษัตริย์ท่านเป็นสมมติเทพจริงๆ ขบวนนี้เหรอไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้พูดเรื่องพระเจ้าชัยวรมัน ที่หนึ่ง พูดเหรอต้องดูรูปอ่ะผมต้องเห็นแล้วผมถึงจะเข้าใจแต่ว่า กลุ่มนี้มันไม่ใช่กษัตริย์เขมรเลยนะไม่ใช่กษัตริย์เขมรเลยไม่มีทางเลยนะ เขมรเป็นทาสอย่างเดียว นะ นี่คือสยามทั้งนั้น แล้วสยามเขายิ่งใหญ่ดูที่กำแพงนะอารยธรรมกำแพง นั่นคืออารยธรรมของสยามประเทศนะ แล้วผมจะสามารถนำพิสูจน์ได้ แล้วเถียงไม่ออกว่าเราไม่ได้เป็นคนไปสร้างไว้ นะ เจ้าเมืองเขาเป็นพี่น้องเครือญาติกันหมดส่วนการขึ้นครองราชย์ที่จะเป็นกษัตริย์ต้องสืบทอดกันทางเชื้อสายมีการจัดลำดับ ในการที่จะขึ้นครองราชย์เช่นในสมัยรัตนโกสินทร์ผู้ที่คอยจัดลำดับในการขึ้นครองราชย์คือ สมเด็จพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค รอฟังครูอธิบายเพิ่มเติมอ๋อก็ ขอบคุณมากท่านสิงหาขยายความให้ ก็การจัดลำดับมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะ ก็เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ย สมเด็จเจ้าพระยามหา อะไรเนี่ยนะบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ดูคำว่าศรีสุริยวงศ์คำว่าสุริยวงศ์ นะเขาเป็น บรรพบุรุษเขาเป็นเชื้อพระวงศ์เก่า เป็นกษัตริย์เก่าเลยนะปทุมสุริยวงศ์ตอนที่สมเด็จพระนารายณ์ เสด็จไป <coughs> ส่งส่งทูตไปที่ ที่ฝรั่งเศสนะก็อ้างถึง ตระกูลพระองค์ สุริยวงศ์ปทุมสุริยวงศ์นะลองไปค้นหาอ่านดูทีนี้ว่า ดังนั้นเนี่ยลักษณะการจัดลำดับเนี่ยที่ผมบอกมันมีมาตั้งนานแล้ว แสดงว่าสุริยวงศ์อ่ะมันก็มาจากตั้งตั้งแต่ต้นตระกูลกษัตริย์ ที่ที่เป็นบรรพบุรุษของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้วมันจะไปเป็นเขมรได้ไง พระเจ้าสุริยะชัยวรมันเนี่ยพระเจ้าชัยวรมันพระเจ้าสุริยะวรมันเนี่ย มาจากนี่หมดเลยพระเจ้าชัยวรมันอย่างเงี้ย ก็มีมาจากตระกูลพวกดั้งเดิมเป็นกษัตริย์สืบทอดต่อเนื่องกันมาจากกษัตริย์เป็นกษัตริย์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 จนมาถึงส่งทูตไป ฝรั่งเศสสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถใช่ไหมไม่รู้จำไม่ได้นั่นแหละเขาก็ยังอ้างว่าบรรพบุรุษของเขาเนี่ย คือใครแม้แต่รอหนึ่งเราเนี่ยก็อ้างปทุมสุริยวงศ์ เป็นปู่นะปู่ของปู่ของปู่เนี่ยแหละประมาณนี้ เออ เขาต้องมีเชื้อมีศักดิ์นะแล้วมันก็จะถูกไปบันทึกอยู่ที่จีน ใครที่ไม่ใช่ลูกหลานเขา ไม่ใช่ลูกหลานกษัตริย์เดิมเขาเนี่ยเขาก็ไม่เอา เออเข้าใจยัง ไม่เอาก็ต้องลงไงนะ สมเด็จพระเจ้าตากสินน่ะก็ต้องลงเพราะว่าจีนไม่เอา ไม่มีเชื้อพระวงศ์มาซึ่งผมคาดเดาไว้อยู่แล้วล่ะก็ต้องเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ย ศึกษาประวัติศาสตร์กันเยอะๆนะ เยอะๆเลยนะ เราจะได้เข้าใจสิ่งที่ผมพูดหรือว่าเราจะได้ปฏิปต่อเรื่องราวตามความเป็นจริงอย่างที่ผมบอกไม่ใช่กระโดดข้ามไปกระโดดข้ามมากระโดดข้ามไปข้ามมาเดี๋ยวดูเดี๋ยวไอ้เขมรโบราณนี่ก็หายผมก็บอกอยู่แล้ว มันต้องหายในกษัตริย์มันไม่มีตัวอักษรโบราณมันก็ไม่มีมันเป็นทาสมันมีทำงานอยู่ในทาสแล้วก็ถูกกวาดต้อนมาอยู่ที่อาณาจักรกัมโพชจะเป็นเขมรโบราณมันก็เป็นทาส มันจะเป็น แหม มองไม่เห็นสยามไง สยามมันยิ่งใหญ่มากคุณไปศึกษาดีให้มันเป็นปึกเดียวเนี่ยคุณจะเห็นหมดเลย ฟังผมพูดเดี๋ยวผมกระโดดตรงไหนอ่ะไม่ใช่ผมอ้างลอยๆเออแล้วมันก็มีคนนะหรือคือเราไม่ได้อ้างลอยๆว่าเราเคยอยู่ใต้การปกครองอยู่ของ เมืองพระนครกษัตริย์เมืองพระนคร ใช่ไหมใช่นั่นกษัตริย์สยามไง เออมึง แหม นะ เอามึงลองลองเถียงดูดิว่าเมืองพระนครไม่มีกษัตริย์เหรอมี แต่เป็นสยามไงกษัตริย์สยามไงมึงว่าสุริยะวรมันที่สองเป็นกษัตริย์เขมรเหรอชื่อแบบนี้สุริยะแปลว่าอะไรคนไทยแปลได้วรมันแปลว่าอะไรคนไทยแปลได้ป้าแต่เป็นกษัตริย์เขมรนะมึง สมมติว่ามึงเชื่อของมึงเองมึงได้ตำแหน่งด็อกเตอร์มาได้ยังไงเนี่ย ได้ตำแหน่งศาสตราจารย์เป็นแหม แม่งอธิบายถูกหมดพอถึงสยามแม่งบิดเว้ย นี่สยามกุกแปลว่าอะไร ไม่ไม่สำคัญไม่สำคัญพ่อมันสำคัญมากเลยคำแปลเนี่ยประเทศสยามไง เออมึงไม่แปล นิยามกุกนิยามกุกแหม จันไรนะแล้วเราเอาคนแบบนี้มาอยู่ใน ในวงการยกมันเป็น เป็นเอกในวงการประวัติศาสตร์ ชิบหายแล้ว ใช่ไหม สมมติเกิดมันไประบุว่า ขอมคือเขมร ไปเปลี่ยนแปลงรายการในนั้น อะไรที่เป็นขอมเนี่ยก็คือเขมรหมดอะไรที่เป็นอารยธรรมขอมเนี่ยก็เป็นอารยธรรมเขมรหมด มันเปลี่ยนไปแล้วนี่ไงนะไม่รู้เหรอ มันเปลี่ยนแล้ว ใครเปลี่ยนนะก็ไปดูดิตำแหน่งมันใคร <laughs> มันพวกไหนอ่ะอมกล้วยเขมรนะแล้วมึงก็ให้มันมาจัดการกับเอกสารราชการ บรรลัยแล้วหายนะแล้วนะ ถ้ายังตั้งรับกันอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมไม่มีใครลุกเข้าไปมั่งอ่ะมึงก็โดนมันทุบอยู่อย่างเงี้ย ทั้งอารยธรรมทั้งหมดเนี่ยมันก็เอาเป็นของมัน เถียงมันได้ไหมอ่ะ กลายเป็นคนใน YouTube กลายเป็นในโลกโซเชียลออกมาเถียงแทง นะนักประวัติศาสตร์แม่งเงียบหมดเลยเพราะอะไรก็ของมึงคือเขมรถูกแล้ว ป๋ามึงนะเฮียนะ รอบตัวรอบด้านแล้วก็หลักฐานทั้งหมด มันไม่ได้ ส่งส่งอะไรนะส่งเหตุส่งผลให้ไอ้เขมรแม่งยิ่งใหญ่ตรงไหนเลยเนี่ย มีแต่สยามพูดไปพูดมาก็มีแต่สยามเนี่ย ชื่อกษัตริย์ชื่อเมืองชื่อแม่น้ำยันอินเดียนู่นน่ะไปดูเอานะ ไปดูทุกวันนี้อินเดียยังชื่ออะไรนะส่งจรวดไปดวงจันทร์น่ะยังชื่อจันทาหรืออะไรเนี่ย หรือว่าส่งสร้างรถไฟความเร็วสูงยังชื่อแบบ แบบสยามพูดอยู่เลยไต้ฝุ่นหรืออะไรนะพายุอะไรเนี่ย ไปดูเอานะแล้วจะเข้าใจ แล้วถามว่าพอมันตั้งชื่อแบบนั้นแล้วเรารู้ไหมเรารู้แล้วไงอ่ะ ก็มันเป็นพวกเดียวกันมาก่อนไงมันก็เอาภาษาเดิมที่ตกค้างอยู่อย่างนั้น เพราะว่ามันจะอ้างว่ามันเป็นต้นฉบับ บาลีสันสกฤตหรือว่าแหม สยามทั้งนั้นนะ แล้วเนี่ยมันก็เอาคนมาตรวจสอบแล้วก็ทำเรื่องไปฟ้อง ต่างชาติว่าเราไปทำอารยธรรมเลียนแบบมัน จังไรนะแต่เราเนี่ยไม่เคยเข้าไปตรวจสอบมันมั่ง แล้วมันมีสิทธิ์อะไรมาตรวจสอบเรานะ อืมแล้วทีมันเอาเพลงเราไป cover เต็มไปหมดเลยนะไม่เห็นเราไปอะไรของมันแต่ตอนนี้เริ่มฟ้องกลับนะเห็นบอกว่าเวทีการประกวด มีดอะไรที่ผ่านมาเนี่ยเขาฟ้องอยู่นะ นะเออเมื่อกี้ขยายความอีกนิดหนึ่งก็ได้การจัดลำดับเนี่ยเขาก็จะมีคนจัดลำดับอยู่ในเชื้อพระวงศ์เขาก็เป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง ก็จะมีหน้าที่ดูแลว่าใครควรขึ้นใครไม่ควรขึ้น นะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่ถ้าโดยโดยสืบทอดสันตติวงศ์โดยสันดานแล้วเนี่ยอย่าง อย่างสมัยรัตนโกสินทร์เราแล้วเนี่ยราชวงศ์จักรีเนี่ย ก็ก็ง่ายนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยลำบากนะ สมัยอยุธยาลำบากนะเขาต้องเป็นคนจัดว่าเออให้ลูกคนไหนให้หลานคนไหน จะต้องมีทุกคนก็ต้องฟังนะมีบารมีพอนะ ให้ราชวงศ์นู้นขึ้นมาให้ราชวงศ์นี้ขึ้นมา เขาก็จะเป็นตัวจัดการให้ มีนักวิชาการรุ่นใหม่คนหนึ่งได้ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับขอมตามครูอาจารย์ของเขาว่าขอมไม่มีอยู่จริงเป็นเครื่องมือเป็นวาทกรรมที่ใช้สร้างชาติในยุคของจอมพลแปลกพิบูลสงคราม เพราะคนไทยกลัวการมีอยู่ของเขมรโบราณเราไม่ยอมรับว่าอารยธรรมเขมรมีจริงเออไอเนี่ยจังไรนะ อักษรขอมมันมีมาตั้งนานแล้วไอเนี่ยแม่งออกมาบอกว่าขอมไม่มีอยู่จริงหรอกมันเป็นสิ่งของเครื่องใช้เอาแล้วอักษรขอมอ่ะ ใช่ไหมมีก็มีคนคนบอกเหมือนกันนะ ไอไอเนี่ยมันก็หาว่าเราเราไปกลัวว่ามันเป็นเขมรใช่อยู่ช่วงนึงอะเรากลัวนะในสมัยของ ที่ผมเคยอ่านนะ อย่างของหม่อมเจ้าสุภัทรดิษฐ์ดิศกุลเนี่ยเขาก็เรียกอารยธรรมแบบศิลปะลพบุรีนะเขาก็เลี่ยงเลี่ยงไป อารยธรรมของลพบุรี หรือว่าอาจารย์หม่อมราชวงศ์สุริยวุฒิเขาก็บอกว่าเป็นอารยธรรม ลพบุรีนะได้รับอิทธิพลมาจากเขมรโบราณนะแต่ว่ามันเป็น เป็นของเรานะมันเจริญเติบโตและมีพื้นที่อยู่ที่นี่คือตอนนั้นเรายังไม่รู้อะไรไม่รู้ความจริง นะแล้วก็อาจารย์ท่านอีกท่านหนึ่งใครนะ ผมมีหนังสืออยู่อ่ะเดี๋ยวไว้เอาวันหลังว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ติดไว้ก่อนเอามาให้ดูนะไม่กล้าพูดจริงอย่างที่เขาบอกแหละเรากลัวเพราะเราไม่มีข้อเท็จจริงเราไม่มีความจริงมันถึงลุกไง เราถึงเสียปราสาทพระวิหารด้วยประการหนึ่ง นะ อันเนี้ยเราเรากลัวการมีอยู่ของ เราเข้าใจผิดไงเราคิดว่ามันเป็น เขมรโบราณอะไรเนี่ยแหละแต่เวลาเราศึกษาไปจริงๆแล้วอย่างผมศึกษามาเนี่ยมันไม่ใช่ คนละเรื่องกัน มันมีเรื่องเดียวที่มันเอามาเคลมว่าเป็นอักษรเขมรโบราณนั่นแหละแล้วมันก็บอกว่ามีอักษรเขมรโบราณเขมรก็ต้องมีคนเขมร เราก็บอกอักษรขอมไม่ใช่เขมร แต่เราก็สู้มันไม่ได้ไม่รู้จะเอาอะไรมาถีบมันนะ ในขณะเดียวกันนักประนักประวัติศาสตร์ทุกวันในวันนี้มันก็บอกของคือเขมรหมดเลยหมดเลยนะแทบจะหมดนะแทบจะหมดประเทศ เออ แล้วสังเกตดูเวลามันอธิบายใช้ความรู้มันก็จะบอกว่าเขมรโบราณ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 ไปไหนแม่งก็เขมรโบราณ เออไอ้พวกนี้รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายรวมกันแล้ววอดวายเดี๋ยวมันก็แยกกันตายมันไม่อยู่หรอกนะอยู่ไม่ไหว ต้องปรับเปลี่ยนแล้วนะ